ทำไมข้าวปีนี้มันราคาต่ำกว่าทุกๆปี ข้าวฉันก็สวยดูแลมาอย่างดีมาโดยตลอด มันควรที่จะได้ราคาดีกว่านี้สิ แถมปุ๋ยก็ยังมาแพงขึ้นอีก
ฉันรับซื้อได้ตันละไม่กี่พันนะ ราคาในตลาดมันก็ได้กำไรไม่มาก รับได้เท่านี้แหละ
นี่เรามีแอปที่เช็คราคาข้าวได้แล้วนะ เช็คราคาข้าวในตลาดกลางปัจจุบันตอนนี้ ราคาข้าวก็ไม่ได้ต่ำขนาดนั้นนะ นี่นอกจากเช็คราคาข้าวแล้ว แอปยังสามารถให้คำแนะนำลดต้นทุนได้อีกด้วย
โอเค ฉันยอมรับซื้อราคาตามจริงก็ได้
อย่างดีอ่ะ แอปเนี้ยชอบ
แอป ALLRice เครื่องมือที่ทำให้ชาวนาทุกคนบริหารจัดการข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนมีที่ปรึกษาส่วนตัวอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา ดาวน์โหลดเลยได้ทั้ง iOS และ Android หรือใช้งานผ่าน LINE @ALLRice แล้วต่อจากนี้ให้แอป ALLRice เป็นผู้ช่วยคุณ